นี่อยู่ในเมืองมัลลิกานะครับ สังเกตว่าอันนี้เป็นที่แลกตังค์นะครับ
ธนาคารแรกนี่
ธนาคารแรกออกมาเป็นตังรูนะครับ
แลกคืนก็ได้
เดี๋ยวไปแลกธนาคารแรกกัน นะครับ
ตังรู
โชว์ตังรูหน่อยโชว์ตังรูหน่อย นี่นะครับที่เงินที่เราแลกกันมาเมื่อกี้นี้โอเค หนึ่งสตางค์เท่ากับมีค่าเท่ากับ5 บาทนะครับ100 บาทก็แลกเหรียญ10 ตังค์ได้มา2 เหรียญ อันนี้ก็จะมีแม่ค้าที่สวยเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ จะมี
จาก
โหการ์ดเต็มมั้ง มาอย่าง อันนี้เป็นบริเวณร้านโดยรอบนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขนมไทยโบราณ นะครับ อันนี้เป็นร้านข้าวเหนียวมูนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นร้าน อะไรเอ่ย
กระทงทอง
อ๋อร้าน ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหาร ไทยโบราณนะครับ อาหารไทยโบราณ อันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย ข้าวเหนียวปิ้ง2 สตางค์10 บาท อันนี้มีแป้งข้าวหมากด้วยนะครับเนี่ยห่อใหญ่สะใจครับ3 สตางค์ก็ เงินไทยก็15 บาทนะครับเป็นเงินไทย15 บาท แบงค์สยามการชนสาขาแพร่งครับเราก็จะมาแลกตังค์คืน ทีนี้ตังค์ที่เหลือจากการใช้เราก็จะมาแลกคืนที่นี่นะครับ นะครับ นะครับเราจะมาแลกคืนที่นี่นะครับ1 สตางค์เท่ากับ5 บาทครับ อันนี้แลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะครับเราจะกลับสู่โลกปัจจุบันกันละ
ย้อนอดีตเนี่ย
เมื่อกี้ย้อนอดีตไปแล้ว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขนม
เหลือกี่บาทอะเหลือ10 บาทเหลือ20
อันนี้เรียกขนมอะไรนะครับ
เสน่ห์จันทร์เจ้าค่ะ
อ๋อขนมเสน่ห์จันทร์นะครับซึ่งว่า เราก็หาทานค่อนข้างยากในสมัยนี้นะครับ แต่ถ้าท่านสนใจนะครับเมืองมัลลิกานะครับยังต้อนรับอยู่เสมอนะครับ มาชมกันได้นะครับ ครับ ส่วนร้านนี้จะเป็นเม็ดขนุนนะครับ เม็ดขนุน ซึ่งเราจะเป็นขนมที่อยู่ในงานแต่งนะครับของไทย ขนุนทองหยิบทองหยอด แล้วร้านนี้ค่อนข้างขายดีนะครับใกล้หมดละ ส่วนร้านนี้จะเป็นเครื่องจักสานนะครับ เป็น ขายงานฝีมือนะครับ ขายงานฝีมือ ครับ ก็สนใจก็แวะมาดูครับเมืองมัลลิกานะครับไทรโยคกาญจนบุรีเรานี่เอง นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องจักสานนะครับ ซึ่งหาค่อนข้างยากแล้วในปัจจุบันไม่ค่อยมีคนทำแล้ว แต่ที่นี่ยังมีอยู่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นชามตาใกล้นะครับ ยังพบหาได้เยอะแล้วก็ปิ่นโตนะครับเมื่อกี้ไปสอบถามมา คิดเป็นเงินไทยก็ ชั้นละประมาณ50 บาทนะครับ ชั้นละประมาณ50 บาท ครับที่ยังมีอยู่นะครับที่เมืองมัลลิกานะครับ ว่างๆก็แวะเวียนเข้ามาครับ จังหวัดกาญจนบุรีนี่ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกครับ อันนี้เป็นซุ้มที่เราเดินเข้ามาครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับออกไปด้านนอกครับระหว่างทางก็จะมีร้านข้าวโพด มีร้านอะไรเยอะแยะนะครับ ผู้คนก็จะแต่งชุดไทยกันนะครับ ตอนนี้ตอนแรกมาผมก็สับสนนะครับ ไม่รู้ว่าแม่ค้าหรือนักท่องเที่ยว แต่งตัวกันสวยงามครับ อันนี้ก็กำลังจะกลับออกไปนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแผนผังของเมืองมัลลิกานะครับรศ124รศ124อันนี้คือแผนผังของโครงการนะครับ อันนี้เป็นลานค้าระหว่างทางเดินนะครับ ก่อนจะเข้าไป ในตัวโครงการนะครับ มีส่วนใหญ่เป็นพวกผลไม้ดอง
ชิมได้นะเจ้าค่ะ
ครับส่วนใหญ่เป็นผลไม้แช่อิ่ม แล้วก็มีหลายอย่างนะครับ นี่เราเดินออกมาใกล้จะถึงทางออกแล้วครับ อันนี้คือซุ้มที่เราเข้ามา ครั้งแรก จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นะครับ ส่วนอันนี้เมื่อมองย้อนกลับเข้าไปนะครับ มองย้อนกลับเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมออกไปนะครับ เรายอมมองย้อนกลับเข้าไป ส่วนอันนี้เป็นตั๋วที่เข้าไปนะครับในเมืองมัลลิกา ขณะนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนะครับ ในช่วงวันหยุด อันนี้เป็นทางเข้า นะครับ นะครับมีกำแพงเมืองค่อนข้างสูงอลังการทีเดียวครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรถ ที่ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีอยู่หลายคันนะครับ แต่ตอนนี้ไปรับใช้ ท่านผู้ชมอยู่ ครับ อันนี้เราก็ ครับก็ ถูกใจก็ Subscribe ติดตามได้นะครับ เราจะมีคลิปอื่นๆมาให้ชมกันอีกนะครับ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ